สวัสดีครับพี่น้อง พี่ป้านาอาสุกคน หมูออกคอกพี่น้องเอ้ย ทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งลูกน้อยครับ เจอแล้วครับ อยู่กลางทางพี่ เอาไปป่ามันเขาเจ้า ไปไปขอคอกขอคอกเร็วเร็วเร็ว ไปไป นี่น้อยออกมาน้ำนี่ ดีมาประกาศเข้าไปเข้าไปนั่นนั่นนั่น เข้าไปเข้าไป เขาคอกอีเท่าเท่า พาลูกหลานเขาคอกเร็ว เข้าไปเข้าไป ดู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 มาดิมาดิมา ไป อืม มั่วอยู่ป่ายางเขาเจ้าพี่ครับ สิบกว่าตัว มาดุดต้นยางเขาเจ้าเบิดนี่ เดี๋ยวต้องไปลุยป่ามัน ไปเข้าไปเข้าไปพาลูกเข้าไปเข้าไป ไปเข้าไป เขาครอบคุณนะ ไปไป เข้าไป เข้าไปเข้าไป อีชาวเข้าไป พาลูกหลานเข้าไปพาลูกหลานเข้าคอก ไปหมาก็ดี ไปไปแน่แน่พูดเติงมึง เข้าไป เข้าไป ไป ไป อีนี่บูคอคักนี่ แน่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  มาข้างนี่มึง จอบสกัดจะบูหน่อยนี่ หมาจะคล้องสำนัก งู ไป ลุยปลายางเขาแปลนเบิด เอ็มปลูกมันไว้ ปลามันเกี่ยวเขาเจ้าครับ หมูลุยอีกแล้ว ไปไปเข้าไป ไป คุณลูกมึงถ่ายคุณเครื่องนึงคุณ ไป หมูมีแนวจีท้ายแล้วครับบุญ ถ่ายหมู หมูออกคอกนี่แหละครับ หมูสี่สายพันธุ์ ไป ไป หมาจากการหลงไป ไป ไปพุ่นน่ะ ไป ไป อุ้ย ไปไปไป เข้าไปคอกเลย เนี่ยอะไรนี้ที่เรามักนี่ เดี๋ยวก็ลงมู ลงมูตะเลือเข้าป่าเลยเลยครับนี่ มามาโอ้ดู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  โอ้ดูดูดูมามา โอ้ดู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  อ่า โอ้ดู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  เข้ามาเข้ามาเข้ามา โอ้ดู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  เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว เว้ย ในที่สุดก็ตามมาได้เบิดครับ นำมาแล้วครับ ไปเกือบ กิโลหนึ่ง เนี่ยยองอยู่เบิ้งถอยถอยเข้าไป ฝนกระตกดินครับ ได้ทำการกั้นคอกันบัด หมูสีสายครับมันมีเสือป่าอยู่ครับ ก็เลยหมูคอกเก่ง มักนี้เข้าไปเบิ้ง ให้อาหารแล้วครับ ให้ยาหวานต่อบัด หมูพันธุ์ผสมเลยครับ ชอบกินยาหวานมากๆเลยครับ ลด ค่าอาหารลงหลายครับ ยาธรรมชาติก็กินอยู่ แต่ว่ายาหวานมักแห้งครับ ยำกลมๆเลย ตัวน้อยก็มัก ลดต้นทุนลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถ้าปลูกหญ้าหวานหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ ปลูกไว้ให้หมูให้หมู โปรตีนสูงกว่าหมูครับตัวนี้ โปรตีนสูงกว่าหญ้าอื่น พากันออกคอก น้ำมาเบิดแล้วครับ ไปลุยปลามั่นเขา จัดการขังไว้นะเลยครับบัดนี้ ขังไว้นี่มันต้องออกเลยบาด ปล่อยออกไปก็กว้างแล้วหมูออก หมูตะไคร้ออกครับ ต้องเจอแบบนี้บาดนี้ นี่แม่โปนี่ ลูกสองสุดอันนี้ น้อยๆนี่ ห้าเดือนครับกำลังฉี เป็นสาว ไก่ปลาก็มีครับ เรียบร้อยครับน้ำมาเบิดแล้ว ถ้าเลี้ยงเลี้ยงหมูแบบนี้ดีกว่าครับ หมูปลากับน้ำไง เอาผสมนี่แหละครับ เมสานพาปลา ดัดไว้พาดูล็อกครับ มาใส่กันบาด ออกมาสีสายครับเลี้ยงง่ายโตไว้ เอาขันอย่างนั้นน่ะ หวงไข่บ่ อยู่นี่บาดนี้ออกบาดนี้ หน้าฝนครับฝนตกเบิดคืนครับ ตอนนี้ยังลิ้นแน่อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็คงพอสำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อครับ ช่อง YouTube บาวบัณฑิต Channel ครับ สวัสดีครับ